สบายดีพี่น้องวินขอเว้าเรื่องหลวงน้ำทาเด้อ วินหากระเบิงเวียกแล้วมาเนาะแล้ววินเห็นนั่นวิดีโอตัวนี้พี่น้องเบิง เด็กน้อยผู้นี้
ครับเองก็ได้
แล้วก็หลายๆวิดีโอพี่น้องวินรู้สึกเศร้าสลดใจแล้วก็ตกใจแฮง
ผมยังลงติ๊กๆเด้อ อดทนอดทนกำลังลำเลียงกันเด้อ
วินขอส่งกำลังใจเด้อให้หนึ่งร้อยล้านเดี๋ยววินซีส่งไปให้ ตอนนี้วินติดภารกิจอยู่ต่างประเทศวินคืออยากไปลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยแต่วินติดนักอีหลี พอฉะนั้นแล้ววินขอให้ทุกคนเด้อที่เบิ่งวิดีโอนี้อยู่พี่น้องกดแชร์แจ้งข้อมูลข่าวสารส่งกำลังใจให้กันและกัน ขอให้พี่น้องนี่นะผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ไปไวๆขอให้ทุกคนปลอดภัยจากวิกฤตครั้งนี้ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อสู้สู้เด้อพี่น้องคนลาวบ่ทิมกันขอส่งหนึ่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องจากวิน สู้ๆทุกคน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเนาะที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมและก็ทุกคนเลยที่เบิ่งวิดีโออยู่มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปช่วยเหลือน้ำท่วมกันทุกคนส่งแรงใจมาตามพี่มามาเลยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย อันดับแรกน้ำดื่มนี่สำคัญมากพัดลมนะครับแล้วนี่เขาก็ refresh มานมผงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำท่วมนะครับเด็กน้อยเยอะมากเตียงต้องมีมันพับเก็บง่ายนะเวลาคนเขาเหนื่อยๆเขาสามารถนอนพักได้ยิ่งขาดไม่ได้เลยข้าวผ้าอ้อมอันนี้ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุต้องได้ใช้ครีมอาบน้ำยาสระผมครับมามงมาม่านมก็ต้องมีโซฟีนะครับช่วงนี้น้ำท่วมหาซื้อยากเผื่อประจำเดือนมาทุกคนพวกปลากระป๋องอันนี้วินเลี้ยงหมาอยู่แล้วทุกคนเข้าใจหัวอกแบบลึกซึ้งเลยเห็นคลิปน้ำท่วมแล้วฝนตกอ่ะน้องหมาเปียกๆทุกคน สู้ๆน้องหมาต้องได้กินของอร่อย
อ่าระวังตกนั่งดีๆ
สู้ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องขอเป็นหนึ่งกำลังใจยารักษาโรคนี้ขาดไม่ได้เลยจำเป็นมากๆ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบกาแฟกาแฟนะครับจัดได้เลยอ่ะทุกคนขึ้นมา มาตามมาตามมาอันนี้เย็นๆสดๆออกห้างมาของสำคัญขึ้นก่อนเลยเอา นมผงเด็กเล็กอ่ะมามา เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเอาขึ้นโซลาร์เซลล์กำลังมาถึงนะครับเพราะว่าเขาแจ้งมาว่าน้ำไฟเนี่ยมันตัดหมดเลยน้ำท่วมทุกคนสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้นะครับขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ความรักจากวินแน่นๆเต็มๆกำลังจะส่งไปให้นะครับสู้ๆครับ